ต้นทุเรียนหนึ่งปีสี่เดือนที่สูงถึงสามเมตรจริงๆความสูงระดับนี้ต้องมีอายุถึงสามปีพอมาใช้ในส่วนของไบโอใช้ของ All in One หรือใช้ไฮโกเนี่ยตอนนี้ผลลัพธ์อะเป็นยังไงถ้าวัดได้เนี่ย
มันทำให้เขาเบ่งลูกขึ้นง่ายได้เร็ว เรื่องของรสชาติอร่อยปีที่แล้วรวมสองสวนเนี่ยอยู่ประมาณล้านแปด
แล้วปีนี้อะคะ
คิดว่าสักห้าล้าน
ป๊อด สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ CEO ลุยสวนถึงพื้นที่เข้าถึงใจกับนายลูกเกษตรกรตัวจริงนะคะวันนี้เรามาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดตราดเรามาลุยสวนทุเรียนนะคะราชาผลไม้ของเมืองไทยเรา นี้เรามาอยู่กันที่สวนนี้ซึ่งมีต้นทุเรียนหนึ่งปีสี่เดือนที่สูงขนาดนี้นะคะสูงถึงสามเมตรเลยนะคะจริงๆความสูงระดับนี้ก็คือต้องมีอายุถึงสามปีเอางี้ดีกว่าค่ะไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของสวนที่นี่แล้วมาฟังเขาว่าเขาดูแลยังไงตั้งแต่เตรียมดินนะคะและดูแลให้ต้นเจริญเติบโตแล้วก็ช่วยในเรื่องของเชื้อราท็อปเทอร่ากันนะคะเชิญพบกับเจ้าของสวนเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณนายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเป็น
ยินดีต้อนรับสู่สวนทุเรียนอำเภอเมืองตราด
โอ้โหเป็นไงคะหน้าตาคุ้นเคยกันคะพี่แดงของเราเองสโลแกนก็คือ
ครับ พี่แดงบ้าทำนาไม่ใส่ปุ๋ย
อาสุดยอดไหมคะแล้ววันนี้พี่แดงก็มาเป็นเจ้าของสวนทุเรียนที่นี่ด้วยการบำรุงจริงๆอ่ะของเราที่เนี่ยพี่แดงใช้ตัวไหนบ้างคะในส่วนของออลตราซอย
คือหลักๆเราตัวไบโอที่จะลงดินที่ย่อยสลายแล้วก็ทำการทำปุ๋ยชีวภาพของเราทำให้พืชเราแข็งแรง
ค่ะ สองต้นนี้พี่แดงบอกอายุเพียงแค่หนึ่งปี
หนึ่งปีสี่เดือน
จริงๆแล้วถ้าหนึ่งปีสี่เดือนถ้าไม่ได้รับการบำรุงจากอัลตราซอยนี่สูงเท่าไหร่คะ
มันควรจะอยู่แค่ครึ่งเดียวหรือบางส่วนเนี่ย
อ๋อ
ให้ได้
ถ้าการเติบโตเขาเป็นแบบนี้ที่ก้าวกระโดดแบบนี้กี่ปีเขาถึงจะออกลูก
คาดว่าจริงๆถ้าถ้าต้นใหญ่เนี่ยเราคิดว่าปลายปีที่สามเนี่ยเราเริ่มไว้ลูกได้แต่
ปลายปีที่สามไว้ลูก
ไว้ดอกให้มีดอกแล้วพอขึ้นปีที่สี่ก็คือไว้ลูก สภาพดินที่เหมาะกับการปลูกพืชทุกชนิดก็คือมี พี เอช เกิน ห้าจุดห้า ขึ้นไป
อ๋อค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของ พี เอช เกิน ห้าจุดห้า ก็คือ ไฟทอปธอราหรือราสาเหตุของโรคพืชก็จะอยู่ไม่ได้เราก็ สามารถกำจัดเรื่องเชื้อราทางดิน
โอ้โห พี เอช หก นะคะที่ใต้พุ่ม
นะแล้ว คุณนายสังเกตไหมอันก้อนเล็กๆเล็กๆเนี่ยเป็นขี้ไส้เดือนเยอะแยะเลยคือเราใช้ปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์ที่ทำจาก พื้นฐานเราจากจุลินทรีย์เราเนี่ยมาใส่ปุ๊บมันก็จะเกิดสมดุลหรือดินมีชีวิตอ่ะมีทั้งจุลินทรีย์มีทั้งไส้เดือนไส้เดือนพวกนี้จะสร้างประโยชน์มหาศาลคือกินตัวนี้ด้วยแล้วก็ขับถ่ายมาเป็นขี้ที่ <coughs> สุดยอดมากๆนะเราได้เราได้สองเด้งเลย
นี่เมื่อกี้เดินมากับพี่แดงนะคะพี่แดงโชว์ใบ เขาบอกว่าถ้าใบของต้นทุเรียนที่สมบูรณ์จะเป็นไงคะ
เอ่อจะกรอบแล้วก็ถ้าหักปุ๊บ
โอ้โห ได้ยินไหมคะ
อ่าเห็นไหม
อือหือ
นี่คือความสมบูรณ์สูงสุดของต้นไม้ทุกชนิดส่วนนี้ทั้งหมดถ้ามันสมบูรณ์เนี่ยมันจะประมาณสักห้าร้อยต้น
ห้าร้อยต้น
ห้าร้อยต้น
ก่อนที่จะมาเจอไบโอเจอออโต้ซอยเราเนี่ยได้ขายได้กี่บาท
ปีที่แล้วรวมสองสวนเนี่ยอยู่ประมาณล้านแปด
ล้านแปด
ใช่ล้าน
สองส่วนล้านแปด
ล้านแปดคือมันต่ำเกินไป
แล้วปีนี้อะคะปีนี้คาดว่าได้เท่าไหร่คะ
ปีนี้ก็ คิดว่าสักห้าล้าน
ป๊อดล้านแปดขึ้นไปห้าล้านเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แดงขยายก่อนปีที่แล้วล้านแปดชัวร์นะ
คือ ชัวร์
ปีนี้เท่าไหร่คาดการ
คาดว่าห้าล้านถ้าราคายังนิ่งแบบนี้นะสิ่งที่เราได้จากการใช้ไฮโกรปรับปรุงดินแล้วให้ทางใบนี่คือความสมบูรณ์ของทุเรียนที่ให้ลูกเราเยอะแต่ว่าปีนี้จริงๆเราคาดหวังว่าประมาณแปดหลักหรือสิบล้าน
ห้าล้าน อืม
แต่ด้วยภาวะที่ฝนตกตั้งแต่เดือนมกราคมก็ทำให้เราสูญเสียไปบางส่วน นะเราคงไม่ได้ถึงแปดหลักดังเป้าเราก็สี่ห้าล้านเราก็โอเคละ
อืม ถ้า พี เอช ต่ำกว่า ห้าจุดห้า เชื้อไฟทอปเทอร่าจะเยอะ
ใช่ทำลายราก
แล้วมันส่งผลอะไร
ทำลายรากทุเรียนเนี่ยกินอาหารไม่ได้แล้วเอาไปท็อปถ้าลามขึ้นบนต้นเนี่ยมันจะเน่า เน่า
ยืนต้นเน่าเลยเหรอพี่
ใช่แล้วถ้าหนักมากๆเกษตรกรจะใช้วิธีการฝังเข็ม
โอ้โห ก็แล้วแต่ว่าจะเอาอยู่ไหม
อาจจะ อาจจะรอดและไม่รอด
พี่แดงค่ะนอกจากเชื้อท็อกเทอร่ามันมีเชื้ออื่นอีกไหม
มีที่จะเข้าทางอากาศนะเข้าอากาศช่วยช่วงปลายฝนต้นหนาว
อืม ค่ะ
ก็คือเชื้อราฟิวซาเรียม
ค่ะชื่ออะไรนะคะพี่
ฟิวซาเรียม
ฟิลทาเรียม
ไอ้ตัวนี้ค่อนข้างหลายมันจะติดตามกิ่งเนี่ยใบปลายกิ่งเนี่ยค่อยๆลามมา นี่เราทำงานถ้าเราทำงานทันเราจะตัดกิ่งเหล่านั้นไปเผาทิ้ง
อืม ต้องตัดเลยเหรอพี่
ต้องตัดไม่ให้มันลาม
พอดีทาง Ultimate เรานะคะมีออกผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วยก็คือ Ultrasoil All in One พี่แดงช่วยขยายให้หน่อยได้ไหมคะว่าตัว Ultrasoil All in One ของเราเนี่ยจริงๆแล้วมันช่วยอะไรบ้างกับต้นทุเรียนโดยตรง
คือจริงเนี่ย ในการปรับดินแล้วเนี่ยตอนนี้เราปรับด้วยไบโอมาระยะเนี่ยเราจะมาเรื่องการปรับการโครงสร้างดินให้เพิ่มออกซิเจนลงไป
เพิ่มออกซิเจนในดิน
แล้วตอนนี้ที่เราบอกว่าเราเห็นไส้เดือนเต็มเลยใช่ไหมเราทำฟาร์มไส้เดือนแล้วไส้เดือนก็จะทำให้เกิดเป็นโพรงอากาศ
ค่ะ
พอในวันเราลงไปปุ๊บจะไปสร้างออกซิเจนให้เยอะเต็มโพรงอากาศเลย
ค่ะ
มันก็จะไปขับก๊าซพิษออกจากสวนเราไป
ลอยขึ้นสู่อากาศเลย
ลอยสู่อากาศตรงนี้เราก็จะเอามาแก้ปัญหาเรื่องก๊าซพิษหรืออะไรต่างๆที่ไม่ดีหรือเชื้อราต่างๆเนี่ย
อืม อืม
กำลังออกวางตลาดแล้วใช่ไหม
มีแล้วค่ะตอนนี้อัลตราซอยของเราออกไบโอ
อ่า
All in One พร้อมจำหน่ายแล้วพี่ซองสวยมาก
โอเค
พอมาใช้ในส่วนของไบโอใช้ของ All in One หรือใช้ไฮโกเนี่ยตอนนี้ผลลัพธ์อะเป็นยังไงถ้าวัดได้เนี่ย
สภาพดินที่เราปรับทำให้รากกินอาหารได้เก่งอาหารที่เราให้ทางใบจากไฮโกรมันทำให้ลูกเนี่ยเขาเบ่งลูกขึ้นง่ายได้เร็วเรื่องของรสชาติพอทุกอย่างสมบูรณ์กลับคืนสู่ธรรมชาติทุเรียนจะให้รสชาติที่อร่อยมากๆเหมือนในธรรมชาติที่เขาเคยเป็นเราลดเคมีน้อยที่สุด
ถ้าสมมุติรสชาติดีแล้วก็ลูกก็ถือว่าเป็นลูกไซส์ที่มันโอเคเราเราโอเคแล้วอย่างเงี้ยน้ำหนักอะพี่น้ำหนักเนื้อ
น้ำหนักเนื้อ อ๋อมันมันตามลูกอยู่แล้ว
อื
ตามลูกแล้วเปลือกค่อนข้างบางด้วย
ม เปลือกบาง
แล้วของเราตัดไปเนี่ย คือทุเรียนเราจะจะคัดเป็น เอ บี ซี นะ
ค่ะ
เอ บี ซี เอ บี เราอยู่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เอ บี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ที่เหลือเป็น C กับไอ้ไอ้พวกนี้เรียกป๊อกแป๊กลูกเล็ก
เรียกว่าป๊อกแป๊กนะคะ แต่ป๊อกแป๊กก็น่ากินแล้วนะ
น้อยมาก เออโหตอนนี้นะ ถ้าแนะนำต้องกินแบบนี้
อืม
เปลือกบางมากแล้วเนื้อเยอะแต่ว่า
อ๋อ เพราะว่า
คนเราไปชอบลูกใหญ่ความรู้สึก
เปลือกบางมากและลูกเยอะสังเกตจากอะไรคะ
เปลือกบางนี่ครับภูมันเนี่ยเนื้อเห็นไหม
อ๋อ
คือคืออัตราส่วนระหว่างเปลือกและเนื้อเนี่ยลูกเล็กได้เปรียบ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ พี่แดง วันนี้ในเมื่อเราอยู่ใต้ต้นละในขอลองตัดดูได้ไหมคะ
ได้เลย
อ๋อ นี่เขาขึ้นยังไงคะ
ขึ้นขึ้นได้แน่นะขึ้นได้แน่นะ
ได้ได้เขาขึ้นยังไงขึ้นตามบันไดนี้เลยใช่ไหมคะ
อ่าเราเราปีน ใช่ใช่เราปีนครั้งนี้
อ๋อ โอเค
ทีละก้าวขึ้นไป
โอ้โห ดีนะเนี่ยใส่หมวก นี่เราก็ตัดได้แล้วนะคะ ตัดหนึ่งลูกเลยนะคะ ลูกนี้ได้ใช่ไหมคะพี่แดง
ได้ได้ได้ โอเค
โอ้โห สุดยอดไหมคะ
อ่านี่นะครับฝีมือคุณไนท์นะครับฝีมือ CEO ลุยสวนเราเออที่ตราดเขาพูดกันว่าเป็นพืชล้มลุก
ทำไมอะคะพี่
เพราะมันปลูกแล้วมันตายทุกปีตายต้นโน้นต้นนี้ต่างๆเนี่ยแต่ตอนนี้เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ของ
อ๋อ เอาตาซอย
อาตาซอยมา แก้ให้ทุเรียนเป็นพืชยืนต้นได้ได้
โอ้โห เป็นคำเปรียบเปรยนี่เอง แล้วก็เดี๋ยวนี้นะเห็นเขาปลูกทุเรียน สมมุติว่าอันนี้เขาเรียกว่าหนึ่ง หนึ่งกอใช่ไหมคะ
หนึ่งยกโคกหนึ่งหนึ่งต้น
ยกโคกหนึ่งต้น แต่เดี๋ยวนี้เห็นยกโคกหนึ่งอะปลูกสองต้น
ใช่คือ คือการปลูกสองต้นเนี่ยสมมุติว่าถ้าต้นเดียวเราจะไว้สักหกสิบลูก
ค่ะ
มันก็เป็นภาระกับต้นมากเกินไปถ้าเราต้นคู่นะ แล้วไว้ต้นละสามสิบลูก
ค่ะ
เราได้เท่าเดิมแต่จริงได้มากกว่าภาระของต้นจะลดลง
ก็วันนี้ก็ถือว่าเราได้ความรู้นะคะ แล้วก็ได้ความสนุกนะคะ ได้ประสบการณ์ใหม่ๆจากสวนทุเรียนของพี่แดงนะคะ ก็ต้องบอกว่าขอขอบคุณพี่แดงมากๆเลยนะคะที่ได้ให้ความรู้แล้วก็แบ่งปันกับเรานะคะ
อ่าขอบคุณครับ ด้วยความยินดีครับ
โอ้โห สุดยอดนะคะ แล้วก็พี่แดงก็จะมีอีกหลายๆที่ที่ให้เราไปเก็บรีวิวใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า นะคะ ให้เราไปทำรายการ CEO ลุยสวนนะคะ งั้นวันนี้เราต้องขอมอบเป็นธรรมเนียมนะคะ มอบ gift set เป็นของที่ระลึกให้กับพี่แดงนะคะ ขอหน่อยค่ะ เป็น gift set ไฮโกและไบโอของเรานะคะ นี่ค่ะพี่แดง
อ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่แดงที่แบ่งปันกับเรานะคะ ฝากกดติดตาม CEO ลุยสวนด้วยนะคะ แล้วเรามาดูกันว่า อี พี ถัดไปเราจะพาคุณไปที่ไหน วันนี้ สวัสดีค่ะ
ครับ
บ๊ายบา ย